Hola สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
สเปนเข้าใจไม่ท่องจำ
เย้ วันนี้พวกเราก็เป็นตัวแทนมาจากสายศิลป์สเปนค่ะ พบกับพวกเรา
พิมพ์พิมการกตัญญูค่ะ
ไอติมศิลปศรขันตีค่ะ
แพนพัสชนรักษาราชค่ะ
ไอซ์ปิยมนวัฒนมงคลค่ะ
สำหรับใครที่มีสายศิลป์สเปนอยู่ในใจอยู่แล้ว หรือว่ายังลังเลอยู่ว่าจะเข้าสายอะไรดี ไลฟ์นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
ซึ่งวันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับภาษาและวัฒนธรรมของสเปนที่ว่า แท้จริงแล้วใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดเลยค่ะ ซึ่งในการเข้ามาเรียนในสายศิลป์สเปนของเราเนี่ยก็จะมีการตั้งชื่อภาษาสเปนกันนะคะทุกคน อย่างเช่นเราเนี่ยมีชื่อว่าเซเรนาเซเรนาที่ไม่ใช่นักร้องนะคะ แล้วสำหรับพิมพ์ล่ะคะ
พิมพ์ชื่อปาเมล่าค่ะ ก็สวยๆอะนะ
ส่วนเราเนี่ยชื่อดอร่าที่เป็นการ์ตูนแบบ backpack
ดังขึ้นอีก
backpack
สไวเปอร์
ไม่ใช่เราเอสเตล่าเอสเตล่าที่แปลว่าดวงดาวสว่างปิ้งปังปิ้งปังเหมือนเรานั่นเองค่ะ สเปนเนี่ยมีวัฒนธรรมที่หลากหลายมากเลยนะคะ แต่ละคนมี passion ในด้านไหนกันบ้าง
สำหรับไอติมเนี่ย ไอติมมี passion ทางด้านการดูหนังการดูซีรีส์มาก ๆ เลยนะคะทุกคน ซึ่งซีรีส์ที่โด่งดังในขณะนี้เลยก็คือเรื่อง Elite หรือ Elite เป็นซีรีส์ละตินชื่อดังที่ดำเนินเรื่องโดยภาษาสเปนทั้งเรื่อง เป็นแนวสืบสวนสอบสวน ใครสายนี้ห้ามพลาดกันเลยเด็ดขาด นอกจากเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมของสเปนแล้ว เรายังได้แคปชั่นเก๋ๆเอาไปตั้งใน IG อีกด้วย อย่างเช่นประโยคที่ว่า Nunca ames a alguien que te haga sentir ordinario แปลว่า never love anyone who treats you like you're ordinary ลึกซึ้งสุดๆ เลยใช่ไหมล่ะคะทุกคน
ใช่ค่ะ พูดแล้วดูสวยเก๋ขึ้นมาทันทีนะคะ
Elite เนี่ยใช่เรื่องที่นักแสดงแซ่บๆไหม
แน่นอนที่สุดเลยค่ะแพน แล้วสำหรับไอซ์ล่ะคะ อะไรเป็น passion ที่ทำให้อยากเข้าในสายศิลป์สเปนของเรา
สำหรับตัวไอซ์เองนะคะ ไอซ์เลือกเข้าศิลป์สเปนเพราะว่าไอซ์เนี่ยชอบการดูการประกวดนางงามมากมากโดยเฉพาะนางงามละตินเนี่ยแหละค่ะ สวยสะกดค่ะ
ใช่ เราชอบเวลาเขาตอบคำถามมาก ๆ เลยนะ มีเสน่ห์แล้วก็น่าฟังมาก ๆ เลย
ใช่แล้วค่ะ แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าเวทีใหญ่ ๆ อย่าง Miss Universe ที่มีผู้ชนะมาแล้วถึง 69 คนเนี่ย และ 22 คนในนั้นเนี่ยเป็นนางงามที่มาจากประเทศที่พูดภาษาสเปนไปแล้วทั้งหมดเลยค่ะ
ถือว่าเยอะมาก ๆ เลยนะคะทุกคน 1 ใน 3 ของโลกเลยทีเดียว
แฟนหนังก็ไปแล้ว แฟนนางงามก็ไปแล้ว ขาดกันไม่ได้นะคะกับแฟนบอลค่ะ ตัวพิมพ์เองเนี่ยก็เป็นแฟนบอลเหมือนกัน โดยเฉพาะบอลสเปนค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าภูมิภาคแถบสเปนและลาตินอเมริกาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมนักฟุตบอลชั้นเยี่ยมระดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุรุกวัยอาร์เจนตินาอย่างลิโอเนลเมสซี่ที่อยู่ทีมบาร์เซโลนานั่นเองค่ะ
ฮันแน่ที่มาโรงเรียนเมื่อเช้าแล้วดูง่วงๆเนี่ยเพราะดูบอลดึกมาใช่ไหม
ดูออกเลยเหรอ เออ แล้วก็ตอนเช้านะคะ ที่ห้องของเราเนี่ย มีเพื่อนคนนึงแบก iPad มานั่งดูบอลลีกลาลิก้า เป็นบอลลีกของประเทศสเปนถึงแบบหน้าห้องตั้งแต่เช้าเลยทีเดียว การดูบอลเนี่ยก็ช่วยฝึกภาษาได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แล้วในส่วนของเพลงนะคะ เพลงภาษาสเปนหลากหลายเพลงเนี่ย ก็เป็นเพลงที่เราเคยได้ยินกันผ่านหูมาแล้ว อย่างเช่นเพลง Despacito หรือ Taki Taki ค่ะ แล้วอย่างล่าสุดเนี่ย นักร้องสาวชื่อดังอย่าง Billie Eilish ได้ไป collab กับนักร้องสาวโรซาเลียสัญชาติสเปนค่ะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ย ถ้าใครได้ฟังแล้วเนี่ย ต้องได้ขึ้นสวรรค์อย่างแน่นอนค่ะ
สาธุ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องเพลงเนี่ย เรื่องเต้นก็ต้องตามมาถูกไหมคะ แผนของเราก็ใช่ย่อยเลยนะ
ว่าไปค่ะไอซ์แพนเนี่ยชอบในการเต้นฟลาเมงโกมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของประเทศสเปนเลย แล้วก็แบบหลาย ๆ คนก็อาจจะเคยเห็นผู้หญิงเนาะใส่ชุดกระโปรง ทัดโบ เต้นสะบัดสะบัดนั่นแหละค่ะ เป็นไฮไลท์ของระบำฟลาเมงโกเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจในการเต้นฟลาเมนโกแต่ไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนเนี่ย ต้องมาเรานะคะศิลป์สเปน เพราะว่าทางสายศิลป์สเปนเนี่ยได้เชิญวิทยากรมาสอนถึงที่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววิทยากรของเราเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนเตรียมด้วย แถมยังได้รับรางวัลระดับนานาชาติมาอีกหลาย ๆ รางวัลเลยค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยพักเรื่องบันเทิงกันไว้ก่อนดีกว่าค่ะ เราเนี่ยเริ่มหิวหน่อยๆแล้ว มาพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมอาหารกันบ้าง ถ้าพูดถึงอาหารสเปน เพื่อนๆคงจะนึกถึงปาเอย่าหรือข้าวผัดสเปนกันใช่ไหมล่ะคะ ปาเอย่าเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับข้าวผัดซีฟู้ดของไทยเลยค่ะ เป็นเหมือนการรวมอาหารทะเลไว้ในจานเดียวกันเลย แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือปาเอย่าจะมีจานที่ใหญ่กว่า แล้วก็ใช้ข้าวสีเหลืองในการผัดค่ะ เรียกได้ว่าต้องได้ลองกินสักครั้งในชีวิตเลยนะคะเนี่ย
พูดแล้วหิวสุดๆเลยนะคะพิมพ์ แถมในสายศิลป์สเปนของเราเนี่ยยังมีการสอนทำอาหารด้วยนะคะทุกคน เมนูแรกเลยที่เราได้ลองกันทำก็คือ pan con tomate มีส่วนประกอบที่สำคัญเลยก็คือ ขนมปัง มะเขือเทศ กระเทียม และก็แฮม ฟังดูไม่น่าเข้ากันเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะคะ แต่ความเป็นจริงเนี่ยอร่อยสุดๆ อร่อยเลยค่ะ
ในภาษาสเปนเนี่ยมันก็จะมีคำอยู่คำหนึ่งเนาะที่เราใช้อวยพรคน แปลว่าทานให้อร่อย นั่นก็คือคำว่า buen provecho ค่ะ
อย่างนี้เย็นนี้เนี่ยก่อนกลับไปทานข้าวเย็นที่บ้าน ทุกคนคงจะต้องพูดกันแล้วล่ะค่ะว่า Buen provecho
Buen provecho ใช่ค่ะ แต่ที่พลาดไม่ได้เลยเนี่ยคือการละเล่นค่ะ ในไทยเนี่ยเราก็จะมีการละเล่นที่เรียกว่า ปิดตาตีหม้อถูกไหมคะ แต่สำหรับประเทศสเปนเนี่ยเราก็มีการละเล่นที่เรียกว่า ปิดตาตีปิญญาตาค่ะ
สำหรับใครที่กำลังสงสัยนะคะว่าเจ้าตัวปิญญาต้าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นี่คือปิญญาต้าค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในงานปาร์ตี้จะห้อยอยู่บนต้นไม้ มันอาจจะเป็นรูปร่างเป็นม้าเป็นกระบองเพชรหรือเป็นทาโก้ก็แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ เจ้าตัวนี้ทำจากกระดาษอัดแล้วก็กระดาษสีค่ะ ข้างในนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง candy มีลูกกวาดลูกอม น่าอร่อยมากมายเลย เด็กๆที่อยู่ข้างล่างนะคะ ก็จะ ปิดตาแล้วก็เอาไม้เนี่ยมาตีเจ้าตัวนี้ให้แตก พอแตกปุ๊บขนมก็จะกระจายออกมาค่ะ เรียกได้ว่าทั้งอร่อยแล้วก็สนุกไปพร้อมกันเลย
ใช่ พวกเราก็เล่นกันบ่อยมากๆเลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สนุกมากๆเลย
การที่เราได้มาอยู่ในศิลป์สเปนเนี่ย นอกจากสังคมในโรงเรียนแล้ว เราก็ยังมีสังคมนอกโรงเรียนอีกค่ะ นั่นก็คือ Spanish Club ค่ะ ก็คือการนำกลุ่มคนที่ใจรักในภาษาสเปนเนี่ยมารวมตัวกันพูดคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าในคาเฟ่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้เรายังมีการนัดกันดูหนังภาษาสเปนตามสถานที่ต่างๆด้วยนะคะ เช่น สถานทูตหรือหอศิลป์ค่ะ และเราก็ยังมีการจัดเทศกาลอาหารสเปนหรืออาหารแถบละตินอเมริกาอีกด้วยค่ะ
ตัวพิมพ์เองเนี่ยก็เคยได้ไปมาครั้งหนึ่งนะคะ ยืนยันอีกเสียงเลยว่าสนุกแล้วก็ได้ความรู้เยอะมากเลยจริงๆค่ะ แล้วก็กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยสนับสนุนโดยสถานทูตของประเทศที่ใช้ภาษาสเปน อย่างอาร์เจนตินา เม็กซิโก ชิลี แล้วก็เปรูนั่นเองค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะคะทุกคน นอกจากเราจะได้พูดถึงเรื่องกิจกรรมกันไปแล้ว เรามาพูดถึงเรื่องวิชาการกันบ้างดีกว่า ซึ่งในสายศิลปภาษาสเปนของเราเนี่ย ก็มีการจัดแข่งขันเชิงวิชาการ ให้ทุกคนได้แสดงความสามารถและทักษะทางด้านภาษาสเปนกันอีกด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ในรายการแข่งขันเชิงวิชาการเนี่ย ก็จะมีหลาย ๆ รายการย่อย ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลง บรรยายภาพ เขียนตามคำบอก โดยจะจัดร่วมกันถึง 5 โรงเรียนที่มีสายศิลป์ภาษาสเปนค่ะ
ใช่ค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับประเทศสเปนไปมากมายเลย แต่น่าเสียดายจริงๆเลยค่ะทุกคน เวลาของเราใกล้จะหมดลงแล้วค่ะ
งั้นสำหรับวันนี้พวกเรา
พิมพ์
ไอติม
ไอซ์
แพน
ขอลาไปก่อนค่ะ
Adios.
Adios.